สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่นะครับงานเข้าก่อนเกมชนาธิปด่วนนาโกย่าแกมปัสเอสื่อในญี่ปุ่นรายงานงานเข้าซะแล้วนะครับก่อนเกมเจลีกแมตช์กลางสัปดาห์กำหนดการแข่งขันใหม่โดยคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมของชนาธิปสงกสินที่มีคิวบุกรังนาโกย่าแกมปัสเอในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายนล่าสุดทางสื่อของญี่ปุ่นนะครับแมตช์ดังกล่าวอาจจะจำเป็นจะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปอีก และมีรายงานทราบว่านักเตะภายในทีมนาโกย่าแกมปัสเอถูกตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามครับต้องรอจากทางสาธารณสุขของญี่ปุ่นก่อนนะครับ ว่าจะออกมาประกาศยืนยันอีกครั้งว่าเกมเจลีกคู่ดังกล่าวนั้นจะลงทำการแข่งขันได้หรือไม่ เนื่องจากต้องดูว่านาโกย่าแกมปัสเอจะเหลือผู้เล่นจำนวนเท่าไหร่และจะสามารถแข่งขันตามกฎได้หรือไม่ แต่ทางโค้ชของคาวาซากิฟอนตาเร่อย่างโทรุโอนิกิพร้อมที่จะพาทีมลงแข่งขันเนื่องจากฟอนตาเร่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่เหลือผู้เล่นตัวสำรองเพียงไม่กี่คนพวกเขาก็ลงแข่งขันมาแล้วนะครับ อาเซียนตีข่าวใหญ่นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรจารึกประวัติศาสตร์ใหม่สะเทือนอาเซียน ก่อนหลังหลังจบเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของเมืองไทยคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุดทางด้านของ อาเซียนฟุตบอลรายงานมาว่าซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของเมืองไทยบุรีรัมย์พบกับเมืองทองได้จารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่นะครับเตะนัดเดียวนะครับรายได้พุ่งแซงเงินรางวัลแชมป์ไทยลีกที่ต้องเตะกันทั้งปีนะฮะโดยเกมดังกล่าวมีแฟนบอลเดินทางเข้ามาชมเกมในการแข่งขันครั้งนี้ในสนามมากถึง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คนพร้อมกับจำนวนการขายตั๋วเข้าชมเกมสูงสุด หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ บาท ขายของที่ระลึกได้มากถึง สิบล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท รวมรายได้ทั้งหมดนะครับสูงถึง สิบสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทนะครับโอ้โห โดยจากสถิติดังกล่าวทำให้หลายชาติในอาเซียนต่างก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าหากสโมสรจะประสบความสำเร็จในลีกของอาชีพต้องเอาแบบอย่างบุรีรัมย์ทีมสโมสรของไทยเป็นต้นแบบนะครับโอ้โหวันเดียวนะครับได้เยอะกว่าการคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆ สิบเจ็ดจุดหก สื่อญี่ปุ่นเปิดสถิติสุดทึ่งแนวรุกทีมชาติไทยสุภโชคสารชาติ สื่อของญี่ปุ่นนะครับเจลีกได้โพสต์สถิติสุดทึ่งของกองกลางดีกรีทีมชาติไทยสุภโชคสารชาติของเรานะครับ หลังจากทำแอสซิสต์ที่สามให้กับคอนโซลซัปโปโรเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางสื่อญี่ปุ่นกล่าวว่าสุภโชคจารึกสถิติได้อย่างยอดเยี่ยมในการลงสนามบนเวทีเจลีก สตาร์ชาวไทยผู้นี้นะฮะทำแอสซิสต์ ทุกๆ สิบเจ็ดจุดหก นาทีในการลงสนามที่ญี่ปุ่นนะครับ เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เหลือเป็นแค่โอกาสแล้วล่ะครับก็จะเล็งเห็นตอนไหนนะฮะมิซ่านะฮะ ยักษ์ชนยักษ์ยิงสดสามคู่ฟุตบอลเจลีกแมตช์กลางสัปดาห์ ศึกฟุตบอลเจลีกนะครับลีกสูงสุดของญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับแมตช์กำหนดการแข่งขันใหม่กลางสัปดาห์จะลงสนามสี่คู่ด้วยกัน และจะถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยสามคู่นะครับทำให้แฟนๆได้ลุ้นกันนักเตะไทยของเราเจ้าเจแล้วก็สุภโชคนะครับ โดยคู่สำคัญนะครับศึกชิงจ่าฝูง เกียวโตซังงะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของทีมชนาทิพย์คาวาซากิฟรอนตาเล่จะพบกับนาโกย่าแกมปัสเอนะครับในกลุ่ม ทีมหัวตารางนะครับส่วนเซโซโอซาก้าทีมของชวัตวีรชาติจะบุกเยือนถิ่นไซมะสเตเดียมดวลกับทีมแกร่งอุระเรดไดมอนด์ ส่วนฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรนะครับต้นสังกัดญี่ปุ่นของสุภโชคสารชาติจะได้พักในเกมกลางสัปดาห์นะครับและจะไปลงสนามอีกทีก็คือวันที่สิบแปดกันยายนซึ่งเป็นแมตช์สำคัญบุกรัง โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่มีลุ้นแชมป์ โดยโปรแกรมการแข่งขันเจลีกแมตช์สำคัญและกำหนดการใหม่มีดังนี้นะครับวันพุธที่สิบสี่กันยายนนะฮะ ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเกียวโตซังงะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ต ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาอุระเรดไดมอนด์พบกับเซเรโซโอซาก้าทีมของชวัตวีรชาตินะครับโดยถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตและ บี จี Channel นะครับ และอีกคู่หนึ่งนะฮะ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกานาโกย่าแกมปัสเอพบกับคาวาซากิฟรอนตาเร่ ก็ถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ต Channel นะครับ ส่วนคู่ของทางฝั่งของคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่ออกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสเอนั้นต้องลุ้นนะครับว่าจะได้ลงเล่นไหมเนื่องจาก นักเตะทีมนาโกย่าแกมปัสเอเป็นโควิดหลายคนนะฮะ สะเทือนฮองอัญญาลายเหงียนคองเฟืองแยกทางโคซิโก้สู่ความท้าทายต่างแดน สื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับอย่างทันเฮาได้ตีข่าวใหญ่เลยนะครับว่าเหงียนคงเฟืองได้แยกทางกับโคซิโก้เพื่อสู่ความท้าทายใหม่ในต่างแดน โดยในในรายงานระบุว่าเหงียนคงเฟืองเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับฮองอัญญาลายของทีมโคซิโก้เกียรติศักดิ์เสเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทยของเรานะครับ ซึ่งทางเหงียนคงเฟืองต้องการหาความท้าทายใหม่ๆครั้งใหม่เลยนะครับตามรอยเหงียนกงไห่ซูเปอร์สตาร์เพื่อนร่วมชาตินะครับที่เดินทางไปค้าแข้งต่างแดนอย่างฝรั่งเศสในลีกเอิงสองของฝรั่งเศสกับโปเอฟซีก่อนหน้านี้นี่ ส่วนทางด้านเหงียนคงเฟืองนะฮะคือแกนหลักสำคัญในเกมรุกมาโดยตลอดของทีมโคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและที่สำคัญเหงียนคงเฟืองมีประสบการณ์การย้ายไปค้าแข้งต่างแดนมาแล้วนะครับทั้งในลีกของญี่ปุ่นมิตะฮอลิฮอส อินชอนยูไนเต็ดในลีกเกาหลีใต้และล่าสุดเฉิดฉายกับแซงทรุยดองในลีกสูงสุดของเบลเยียมนะครับ ก็ต้องลุ้นครับว่าจะไปสู่สโมสรไหนนะครับ สำหรับ เหงียนคงเฟือง แฟนญี่ปุ่นเผยช็อตปฏิกิริยาโอนิกิช่วงเปลี่ยนตัวชนาธิปเกิดอะไรขึ้นไปชม ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับที่ญี่ปุ่นเผยช็อตปฏิกิริยาโอนิกิช่วงเปลี่ยนตัวชนาธิปมันเกิดอะไรขึ้นไปชมเลยฮะ โดยเป็นช็อตที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากที่ญี่ปุ่นนะครับควันหลงหลังจากจบเกมเจลีกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์คู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนเร่พบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาชิงกลุ่มหัวตาราง ซึ่งเกมดังกล่าวทั้งทั้งที่เป็นบิ๊กแมตช์และเป็นกิจกรรมที่สำคัญสำหรับแฟนบอลไทยและญี่ปุ่นนะครับซึ่งตั๋วฟรีจำนวนห้าร้อยที่นั่งเพื่อเข้าไปเชียร์ชนาธิปสงกระสินนะฮะโดยเฉพาะเลยนะครับที่เป็นคนไทยติดขอบสนามโทโรโรกิสเตเดียมพร้อมกับการแสดงนักร้องชั้นนำจากเมืองไทยอย่างสแตมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าจัดงานนี้เพื่อให้ชนาธิปนะครับและคนไทยได้ไปดูชนาธิปแต่โทรุโอนิกินะครับกับส่งชนาธิปสงกระสินลงสนามในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง นะครับท่านผู้ชมโอ้โหทั้งทั้งที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นำคู่แข่งขาดไปแล้วนะครับนำไป สี่ศูนย์ นะครับท่านผู้ชมไม่ส่งลงสนามเลยนะครับก็ส่งลงสนามในนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง นะครับท่านผู้ชมคิดดูนะฮะโดยแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับเผยช็อตปฏิกิริยาของโทรุโอนิกิช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนตัวชนาธิปสงกระสินพร้อมกับทัตสึกิเซกะลงสนามนะครับปรากฏว่านะครับท่านผู้ชมโทรุโอนิกิได้เดินเข้าไปบอกแท็กติกก่อนจะลงสนามเพียงแต่ทัตสึกิเซกะแต่กลับไม่พูดคุยกับชนาธิปเลยแม้แต่คำเดียวนะครับโอ้โห เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าคลิปนี้เปิดเผยว่าชนาธิปพยายามที่จะมองหน้าทางโทรุโอนิกิแต่โค้ชโอนิกิกลับไม่มองมาทางชนาธิปเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าเสาร์แทรกจริงๆนะครับแอดมินก็มีคลิปให้ได้ชมกันนะครับไปชมกันเลยในช่วงนาทีที่ สามจุดสี่สอง ของคลิปเป็นต้นไปนะครับน่าสงสารชนาธิปจริงๆนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับชนาธิปด้วยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม กันยายนนะฮะ